สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีการประกาศจาก Honda ออกมานะครับว่าเขาจะลดกำลังการผลิตในประเทศไทยลงถึง 50% นะครับ จากบทความที่แอดทำในรอบที่แล้วนะฮะที่บอกว่า Honda นั้นนะเขามีการปิดโรงงานผลิตนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นผลิตชิ้นส่วนแทนนะครับ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อแอดเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าหนีน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างนะฮะจนผลสุดท้ายเนี่ยทางสื่อเขาก็บอกเองเลยนะครับว่า Honda ออกมายอมรับแล้วนะครับว่ายอดขายเนี่ยลดลงนะฮะแล้วก็มีการลดการผลิตลงในประเทศไทยถึง 50% เลยนะครับ จากเรื่องราวอันนี้นะครับแอดก็เลยมาหาข้อมูลนะครับว่าอะไรบ้างที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับค่ายญี่ปุ่นได้บ้างนะฮะในปัจจุบันนี้ ซึ่งแม้แต่ Toyota เนี่ยล่าสุดก็ยอดขายลดลงเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินเนี่ยคิดขึ้นได้ก็คือเรื่องราวของ Solid State Toyota นะครับที่เขาเคยประกาศไว้ว่าเขาจะผลิตและทำให้สำเร็จ แล้วก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับค่ายรถยนต์ อีวีจีนนะฮะอาจจะต้องหมอบกับ Solid State Toyota หรือเปล่านะครับแอดจะมี 4 หัวข้อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะฮะเป็น 4 เรื่องที่น่าสนใจสำหรับ Solid State นะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ยฟังจบแล้วนะฮะก็รบกวนคอมเมนต์ให้แอดหน่อยนะฮะว่า 4 เรื่องนี้มันจะทำให้ค่าย อีวีจีนเนี่ยสู้กับทาง Toyota ได้หรือไม่นะฮะหรือว่า Toyota จะชนะค่าย EV จากจีนได้หรือไม่นะครับ มาถึงสิ่งที่น่าสนใจข้อแรกกันเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ Solid State นะฮะว่าตอนนี้ทาง Toyota แล้วก็ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังนะครับเห็น Toyota เงียบๆแบบนี้นะครับล่าสุดเนี่ย Toyota และ Idemitsu นะฮะเขาประกาศความร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจำนวนมากนะฮะในวงเล็บว่า mass product นะฮะเขาจะเอา solid state เนี่ยทำเป็น mass product นะครับผมซึ่งหมายความว่ายังไงนะฮะคือปกติเนี่ย solid state เนี่ยเขาเริ่มในญี่ปุ่นนานมากๆแล้วนะเดี๋ยวแอดจะบอกนะว่านานขนาดไหนนะครับแต่เขาจะเปลี่ยนจากการที่ผลิตไม่เยอะเนี่ยจะเป็น mass product นะครับสำหรับแบตเตอรี่ solid state นะฮะเพื่อใช้ในรถยนต์ BEV นะฮะซึ่งตั้งเป้าจำหน่ายเชิงพาณิชย์ในปี 2027 นะครับ ทั้งสองผู้นำนะฮะมุ่งหน้าในการผสมผสานการใช้พลังงานโดย Idemitsu นะฮะพัฒนาด้านวัสดุล้ำสมัยนะฮะในขณะที่ Toyota ส่งเสริมการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ซึ่งเป็นทางเลือกที่สำคัญในการก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะฮะสำหรับแบตเตอรี่เจเนอเรชันถัดไปที่รองรับวิวัฒนาการของ BEV นะ Idemitsu นะฮะดำเนินการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีองค์ประกอบสำหรับ Solid State มาตั้งแต่ปี 2001 นะฮะเขาหมายความว่าบริษัท Idemitsu นะฮะเขาเริ่มต้นทดลองเกี่ยวกับ Solid State เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2001 แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองนับนิ้วดูนะครับว่ามันเริ่มมากี่ปีแล้วในญี่ปุ่นนะฮะในขณะที่ Toyota นั้นเริ่มที่ปี 2006 นะครับบางคนนี่ก็หาว่า Toyota นี่แบบเหมือนไม่มีข้อมูลทางด้านเรื่องราวเกี่ยวกับ Solid State นะฮะเหมือนกับมโนเอาหรือเปล่าจะทำสำเร็จหรือไม่นะฮะวันนี้แอดก็มาเฉลยนะครับว่าเขาจับมือกับ Idemitsu นะฮะบริษัทเกี่ยวกับ Solid State เหมือนยักษ์ใหญ่ในนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเริ่มเรื่องราวพวกนี้มาตั้งแต่ปี 2001 แล้วส่วน Toyota เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2006 นะฮะ โดย Idemitsu นะครับเขามีความร่วมมือนี้นะฮะมุ่งเน้นไปที่อิเล็กโทรไลต์แข็งซัลไฟด์นะฮะมีลักษณะเฉพาะคือมีความนุ่มและการยึดเกาะกับวัสดุอื่นๆ ซึ่งเหมาะสำหรับการผลิตแบตเตอรี่จำนวนมากนะฮะจึงถูกมองว่าเป็นวัสดุที่มีแนวโน้มว่าจะบรรลุการผลิตและผลผลิตสูงสำหรับ BEV นะครับ Toyota เขาคาดว่าถ้าร่วมมือกับบริษัทนี้นะฮะเกี่ยวกับ Solid State ของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นความจริงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวคราวข้อแรกนะฮะที่แอดเนี่ยหยิบมาฝากนะครับและอยากให้เพื่อนๆทราบนะฮะว่าเขาเนี่ยมีการจับมือกับบริษัท Idemitsu ล่าสุดนะครับแล้วก็จะสร้างเป็น mass product นะครับเห็นเงียบๆอย่างนี้นะฮะเขาทำงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วน Honda นะครับอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีแผนลงทุนถึง 43 พันล้านเยนนะฮะเปิดตัวสายการผลิตในเมืองซากุระนะฮะเพื่อเร่งการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ของตนเองและนำเทคโนโลยีมาไว้ในมือนะครับบริษัทเนี่ยตั้งเป้าที่จะใช้ Solid State ในรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันถัดไปนะฮะซึ่งจะเปิดตัวในปลายทศวรรษที่ 2020 นะครับส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าทั่วโลกและตั้งเป้าจะมีอัตราส่วนยอดขายทั่วโลก 100% สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงนะฮะในวงเล็บ FCV นะภายในปี 2583 นะครับทาง Honda นี่ก็งัดแผนลงทุน 43 พันล้านเยนนะฮะที่จะสู้กับค่าย EV ของจีนนะฮะแม้กระทั่งค่ายญี่ปุ่นด้วยกันอย่าง Toyota เขาก็พร้อมที่จะสู้นะครับรวมถึง nissan ด้วยนะครับล่าสุด nissan ก็ลงทุนมหาศาลเกี่ยวกับ Solid State เหมือนกันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขามุ่งเน้นทางด้านนี้เหลือเกินนะฮะเดี๋ยวข้อถัดไปนะฮะเดี๋ยวแอดจะมาบอกว่าทำไมนะฮะญี่ปุ่นเขาถึงต้องตั้งอกตั้งใจแล้วมุ่งมั่นไปทาง Solid State เหลือเกินนะฮะเขาหวังว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมยังไงเดี๋ยววันนี้แอดจะมาอธิบายง่ายๆให้เพื่อนฟังนะครับให้คำตัดสินใจด้วยว่า Solid State เนี่ยมันจะสามารถมาสู้กับค่าย EV ของจีนได้หรือไม่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจข้อถัดมานะครับก็จะอธิบายเรื่องราวของแบตเตอรี่ Solid State นะครับว่าทำไม Toyota เนี่ยถึงอยากจะทำนะค่ายญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะลงทุนกันเหลือเกินนะครับมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมยังไงบางคนอาจจะทราบแล้วนะครับแต่วันนี้แอดจะมาอธิบายให้แบบเป็นรูปแบบฉบับในช่องของเราแบบง่ายๆให้ฟังกันนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่ที่นิยมใช้งานในปัจจุบันจะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะฮะก็เหมือนค่ายจีนทั่วไปที่เขาใช้นะครับก็คือจะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะฮะแต่ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างนะฮะเช่นในของจีนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่มากนะฮะอย่างที่แอดเนี่ยอธิบายไปในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับแบตเตอรี่มันจะหนักมากทำให้โครงสร้างเนี่ยต้องพานใช้ไปถึงอลูมิเนียมนะครับเวลาชนทีก็ประตูบานหนึ่งก็ 3-4 หมื่นนะครับประตูรถนะฮะแต่ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างนะฮะเช่นมีน้ำหนักที่มากอาจจะติดไฟนะฮะเมื่อชำรุดนะจึงมีการคิดค้นพัฒนาแบตเตอรี่แบบ solid state นะฮะเพื่อที่จะมาแก้จุดอ่อนของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะฮะก็คือของจีนส่วนใหญ่รวมถึงเทสลานะฮะส่วนมากเขาจะใช้แบบลิเธียมไอออนนะฮะโดยทำให้แบบ solid state เนี่ยมีขนาดที่เล็กลงนะครับเรียกว่าเล็กกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวแอดจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับน้ำหนักเบากว่านะฮะจุดไฟได้มากกว่าและมีอายุการใช้งานที่นานกว่าด้วยนะครับทำให้ solid state เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมของรถยนต์ EV อีกครั้งเลยนะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะทำให้ solid state เนี่ยมันอุดช่องว่างของลิเธียมไอออนที่ไม่สามารถทำได้นะเช่น น้ำหนักของมันนะฮะเพราะว่า solid state เนี่ยเบากว่าเยอะมากๆนะเดี๋ยวแอดจะมีคลิปตัวอย่างจาก Drive Auto Block มาให้ดูนะครับเขาอธิบายไว้อย่างชัดเจนมากๆนะฮะแล้วก็มีอายุการใช้นานกว่า แล้วก็ปลอดภัยกับเรื่องไฟไหม้ด้วยนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยมีการไฟไหม้กันบ่อยนะฮะเรียกว่า solid state เนี่ยแทบจะไม่มีความเสี่ยงในเรื่องราวของ
ว่า solid state battery
ไฟไหม้กันเลยทีเดียวนะครับ
จะออกมาขายเมื่อไหร่นะนี่คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลจำลองนะครับ ของจริงมันก็จะบางเนาะ แต่ให้เห็นว่าการเรียงแร่ธาตุต่างๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มี anode separator แล้วก็แคโทดตัวรับอิเล็กตรอนจากปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะครับ แต่พอเป็น solid state battery มันจะบางลงกว่าครึ่งเลย แอนโนดอยู่ข้างบน แล้วก็สารอิเล็กโทรไลต์เนี่ยอยู่รวมกับตัวแคโทด ฉะนั้น การรับอิเล็กตรอนของปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี มันก็จะได้ในส่วนของ Electric Density ที่หนาแน่นมากยิ่งขึ้น target ของเขานะครับ อย่างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน น้ำหนักเท่าไหร่ Solid State ก็จะเบากว่า เป็น 10 เท่า คือมันเบาเลยอะนะใน Electric Density เท่ากันเนี่ย ในน้ำหนักเท่ากันนะครับ เท่าน้ำหนักเท่ากัน Solid State Battery จะมีความจุกระแสไฟฟ้ามากกว่าเท่าตัว ถ้าเมื่อเทียบกับลิเธียมไอออนแบบเดิมจีนเขาจะอยู่ทางนี้ เขาจะไปทางนี้ ก็จะอยู่แค่ว่าเฮ้ยแก้ปัญหาเรื่องความร้อนต่างๆ ใช้ LFP อะไรไปก็จะวิ่งอยู่แค่นี้ เอาให้มันถูกลงเป็น LFP ตัวพรีเมียม เอาแรงก็เป็น NMC อะไรอย่างนั้น แต่ญี่ปุ่นเขาไปทาง
แอดก็ได้เปิดคลิปของ Drive Auto Block เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจุดเด่นของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยหลักๆ ก็คือความเบาของมันนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้เร็วนะฮะพร้อมทั้งพลังไฟเนี่ยก็มากกว่าด้วยนะครับ เพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันหรือยังนะครับ ก็คือสำคัญในเรื่องของความเบาเนี่ยสมมุติมันเบาปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนวัสดุจากที่ต้องใช้อลูมิเนียมเป็นหลักนะฮะอย่างที่แอดอธิบายให้ฟังในคลิปที่แล้วนะเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นเหล็กเหมือนรถน้ำมันก็ได้นะครับส่วนผสมของอลูมิเนียมเนี่ยน้อยลงปุ๊บเนี่ยเวลาการซ่อมแซมของรถยนต์มันก็จะง่ายขึ้นนะครับประตูบานหนึ่งอาจจะไม่ต้อง 3-4 หมื่นเหมือนรถ EV ปัจจุบันแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับของแบตเตอรี่ solid state ถ้ามันสามารถเอามาปรับใช้กับรถทั่วไปได้นะครับ ซึ่งจากที่แอดเนี่ยเปิดภาพให้ดูในตอนแรกใช่ไหมครับว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะระเบิดได้เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าสารด้านในเนี่ยอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันเป็นของเหลวนะฮะทำให้เวลามันอยู่ในอากาศร้อนมากๆเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพไหมฮะของเหลวที่อยู่ด้านในนะฮะอย่างเห็นในภาพอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขียนมันเป็นลักษณะเหมือนน้ำใช่ไหมฮะมันเป็นคลื่นมันก็จะขยายตัวนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเวลามันโดนความร้อนเนี่ยมันขยายตัวได้แล้วมันก็จะพองออกมาจนทำให้เกิดการระเบิดได้นะฮะซึ่งในกรณีที่อากาศเย็นมากนะฮะอิเล็กโทรไลต์เนี่ยที่เป็นของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งนะทำให้ไม่สามารถเกิดการถ่ายเทประจุทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ทำงานได้เหมือนกันนะฮะในกรณีที่ รถคันนี้อาจจะอยู่ในประเทศที่เป็นเมืองหนาวมากๆนะฮะ ซึ่งจุดอ่อนของลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับทางญี่ปุ่นเขาก็พยายามที่จะเอา solid state เนี่ย ทำให้มาเพื่อทดแทนจุดอ่อนตรงนั้นให้ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอดมองว่าการที่เขาไม่ไปทำลิเธียมไอออนต่อเนี่ยเพราะว่าทางจีนเนี่ยเขาจับจองเหมืองแร่ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาไปทำต่อเนี่ยต้นทุนทุกอย่างก็สู้ทางจีนไม่ได้รวมถึงเทคโนโลยีนะครับ สู้เขาเสี่ยงลองเทคโนโลยีที่มันใหม่กว่า แล้วก็สามารถปรับใช้ได้รวมถึงราคาเนี่ยอาจจะแพงขึ้นแต่ว่าถึงยังไงแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะพอหาแร่ธาตุได้มากกว่าลิเธียมไอออนนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนก็อาจจะเปลี่ยนความสนใจมาเป็น solid state เลยก็ได้นะครับ เนื่องจากอย่างที่แอดบอกนะฮะความเบาของมันนะฮะแล้วก็การชาร์จไฟที่เร็วรวมถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ว่ามันเนี่ยไม่ติดไฟนะฮะตรงนี้แหละมันจะมาสามารถสู้กับทางค่ายจีนได้ในวงเล็บนะครับ ถ้าเขาทำสำเร็จนะครับ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจข้อต่อมานะครับ ก็คือค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota เนี่ยเขาก็วิจัย solid state แบบเต็มที่นะครับ แต่ว่าเขาอาจจะปิดข่าวนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกว่าเขาจะผลิตให้ทันภายในปี 2570 ถึง 2571 นะฮะ เช่นเดียวกับ nissan แล้วก็ Honda นะครับ ที่ประกาศว่าจะนำมาใช้จริงภายในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ เรียกว่าค่ายญี่ปุ่นทั้ง 3 ค่ายเนี่ยเอาจริงเอาจังกับ Solid State เป็นอย่างมากนะฮะ รวมถึงบริษัท QuantumScape นะฮะเขาเป็นบริษัทแบตเตอรี่ Solid State ที่มี Volkswagen นะฮะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State เหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมถึง Factory ต่างๆนะฮะบริษัทในกลุ่ม Mercedes-Benz นะฮะที่มีจิ๊ปนะฮะ Maserati Fiat นะฮะ Alfa Romeo แล้วก็เปอร์โยด้วยนะครับเขาก็ซุ่มทำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่าถ้า Solid State มันสำเร็จเนี่ยมันจะสร้างรายได้มหาศาลมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ยังสามารถสำเร็จเป็นรายแรกๆนะฮะซึ่งเขาจ้างบริษัทในไต้หวันเนี่ยเป็นคนผลิตนะครับทาง Mercedes-Benz นะฮะ แล้วก็ยังมี Tesla นะครับ Tesla เนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในแถวหน้าเนี่ยแต่เขาก็แอบซุ่มพัฒนา Solid State อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ยื่นจดสิทธิบัตรไปหลายฉบับเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับ Solid State นะฮะ แล้วก็ยังมีค่ายอย่าง GAC Group นะครับเขาก็วางแผนผลิตรถยนต์สู้เหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับระบบ Solid State นะฮะแล้วบังเอิญบังเอิญนะฮะเขาก็จะผลิตเสร็จพอๆกับ Toyota อีกด้วยนะครับแอดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาผลิตเสร็จในช่วงนั้นนะฮะ GAC เขาคาดว่าเขาจะผลิตให้เสร็จภายในปี 2569 นะฮะรวมถึงค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนอีกค่ายนึงก็คือฉางอันนะฮะเขาจะก็กระโดดเข้าแข่งขันในสนาม Solid State ด้วยเหมือนกันนะฮะด้วยเงินลงทุนถึง 10,000 ล้านหยวนนะฮะสำหรับการวิจัยตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ BYD นะฮะ เป็นค่ายขวัญใจของชาวไทยนะฮะเขาก็เป็น ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่อันดับ 2 ของโลกนะก็ประกาศว่าตอนนี้เขาก็พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย CATL นะครับ ผู้ผลิตพัฒนาและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาแบตเตอรี่เชิงพาณิชย์แบบใหม่ให้กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ Solid State อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยแอดก็อัปเดตตอนปลายปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี 66 เดือนธันวานะครับ ยังไงตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่อัปเดตสามารถทำได้แล้วนะ แต่ว่าผลทดสอบอาจจะยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องรอมาติดตามต่อไปนะครับว่า Solid State เนี่ยใครจะสามารถทำสำเร็จเป็นรายแรกของโลกเลยนะครับ แล้วใช้ได้จริงนะฮะแล้วชาร์จเร็ว รวมถึงความปลอดภัยจากเพลิงไหม้เนี่ยมันจะหายไปจากรถ EV สักทีนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Solid State ข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่าแม้ว่าผู้ผลิตที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่เพียงแต่ในญี่ปุ่นนะแต่ในทั่วโลกเนี่ยก็ยังดำเนินการวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ทั้งหมดอีกด้วยนะครับอย่างที่แอดเนี่ยกล่าวมาแล้วนะครับ Toyota ก็ยังเป็นผู้นำของโลกในด้านจำนวนสิทธิบัตรแบตเตอรี่นะฮะเรียกว่า Toyota เนี่ยจดกันท่าจีนไว้เลยนะครับและยังคงเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีโดยถือสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องมากกว่า 1,000 ฉบับนะครับเรียกว่า Toyota เนี่ยเอาจริงมากๆเลยนะครับกับ Solid State นะฮะเรียกว่าเลือดขึ้นหน้านะแพ้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องราวของลิเธียมไอออนหรือว่า LFP นะฮะ Toyota แพ้แบบหมดรูปแล้วนะฮะถ้าเป็น Solid State เนี่ย Toyota ไม่ยอมแล้วนะครับแม้ว่าแบตเตอรี่ Solid State จะเป็นเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานที่เป็นนวัตกรรมนะแต่ก็มีข้อเสียนิดนึงเหมือนกันนะฮะ ในบางประการคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในขั้นตอนนี้ก็คือต้นทุนที่สูงนะฮะและเทคโนโลยีการผลิตที่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะวัสดุอิเล็กโทรไลต์แข็งและกระบวนการผลิตยังคงมีราคาแพงนะฮะและต้องมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีสำหรับการผลิตขนาดใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคต่อการนำแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยเอามาใช้สำหรับรถ EV เชิงพาณิชย์อย่างกว้างขวางด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย Toyota แล้วก็ค่ายญี่ปุ่นหลายๆค่ายนะครับว่าจะสามารถสู้กับเหล่า EV ของจีนได้หรือไม่นะฮะซึ่งข่าวในจีนก็มีนิดนึงนะฮะว่าความพยายามเร่งรัดของรัฐบาลจีนเนี่ยและภาคเอกชนคาดว่าจะนำไปสู่การติดตั้งแบตเตอรี่ Solid State ทั้งหมดนะฮะของรถไฟฟ้าภายในปี 2027 นะฮะถือว่าใกล้ๆกับ ทางค่ายญี่ปุ่นกันเลยนะฮะและการผลิตแบตเตอรี่ดังกล่าวจำนวนมากภายในปี 2030 นะฮะอย่างเป็นอย่างช้านะครับแหล่งข่าวอุตสาหกรรมภายในประเทศจีนเขาเปิดเผยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ระยะยาวของจีนซึ่งจะสำเร็จใกล้ๆกับทาง Toyota เลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเบื้องหลังจากที่คนเนี่ยไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Solid State เนี่ยเขาแข่งขันกันด้านหลังกันแบบดุเด็ดเผ็ดร้อนกันมากๆเลยนะครับวันนี้แอดก็เห็นเรื่องราวตรงนี้ก็หยิบมาเล่าให้เพื่อนฟังกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Solid State นะฮะเพื่อนๆคิดว่าใครจะก้าวมาเป็นคนที่ใช้ Solid State เป็นรายแรกนะฮะแต่ Toyota เขาก็บอกเขาว่าเขาจดสิทธิบัตรนะฮะเป็นแชมป์สิทธิบัตรนะครับตอนนี้นะฮะได้ถึง 1,000 ฉบับนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับแต่ก่อนที่แอดจะไปนะครับอยากจะมาคุยในเรื่องราวของ Honda นะฮะที่เขาลดกำลังการผลิตเหลือ 50% ก็คือใจหายมากๆนะฮะอย่างเพื่อนๆนะมีคนถามแอดว่าแอดเนี่ยเป็นค่ายญี่ปุ่นหรือเปล่านะเห็นเชียร์ญี่ปุ่นจังเลยเนี่ยโจมตีค่าย EV เหลือเกินนะจริงๆแล้วแอดไม่ได้อยู่ค่ายไหนนะแม้กระทั่งค่ายญี่ปุ่นหรือว่าค่าย EV นะฮะแต่ว่าสิ่งที่แอดเนี่ยอยู่ก็คืออยู่คู่กับผลประโยชน์ของคนไทยนะฮะถ้าเพื่อนๆพอที่จะรู้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยได้ภาษีจากการส่งออกที่กำลังการผลิตเขามากมายนะฮะ เขาทำมาอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ อย่างบางคนก็ไปว่าค่ายญี่ปุ่นนะว่าเขาเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองนะฮะกัก option อย่างงู้นอย่างนี้นะฮะซึ่งแอดมองว่าถึงเขาจะเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองอะแต่ว่าทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนต่อค่ายไหนที่เข้ามาในประเทศไทยอย่างหนึ่งที่เขาต้องการก็คือเขาก็ต้องการผลประโยชน์นะฮะ คุณคิดอย่างง่ายๆอย่าง byd เนี่ยที่เขาลดราคาให้คุณมากๆเนี่ยมันเพราะอะไรคุณต้องนึกนะฮะเพราะว่าอย่างแรกคุณต้องรู้ว่าแบรนด์ของเขาตอนนี้มันสู้ Toyota กับ Honda ไม่ได้นะฮะคนที่อยู่ประเทศไทยมานานเนี่ยเขาเชื่อมั่นกับ2แบรนด์นี้มากนะฮะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยต้องลดราคาสู้ใช่ไหมฮะคุณลองสังเกตง่ายๆสิครับว่าทำไม byd เนี่ยเขาถึงไม่ลดซิลมากเท่าไหร่เขาลดแต่เน้น Atto 3 แล้วก็ลด Dolphin นะฮะแต่เขาไม่ลดซิลแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับมีแต่ต่อโปรโมชั่นของ Motor Expo ออกมานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าซิลเนี่ยมันยังขายได้อยู่นะฮะส่วน Dolphin เนี่ยมันยอดเนี่ยเริ่มที่จะตกแล้วนะฮะรวมถึง Atto 3เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะแพ้ Deepal S07 เนี่ยอย่างยับเยินเลยนะฮะเขาถึงต้องมาลดราคาสู้นะฮะรวมถึงบางคนเนี่ยเขาก็ไปซื้อยาริสคอสบ้างอะไรบ้างนะฮะทำให้ยอดขายมันตกต่ำดำดิ่งมากนะฮะแล้วอีกอย่างนะแอดจะบอกว่าแบตเตอรี่นะฮะที่เขาลดราคาในประเทศจีนเนี่ยเขาลดตั้งแต่ตอนต้นปีนะเดือน2เดือน3แต่ byd เนี่ยเขาเพิ่งจะมาลดราคานะฮะอันนี้แอดก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเขาขายล็อตไหนกันแน่นะฮะ เพื่อนๆก็อย่าไปคิดนะฮะว่ามันจะมีค่ายไหนเนี่ยที่เขาจริงใจกับคุณจริงๆนะเข้ามาทุกค่ายก็คือหวังที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเหมือนกันนะฮะแต่ที่แอดเนี่ยสงสารจริงๆนะก็คือสงสารเหล่าครอบครัวของคนที่ต้องตกงานนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ย Honda เขาโดนลดกำลังการผลิตไปนะฮะทุกคนก็ต้องรู้นะฮะว่า บริเวณแถวนั้นที่มีธุรกิจร่วมกับ Honda หรือว่าที่ Honda เขาดิวอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องน้อยลงหรือบางที่ก็อาจจะหายไปเลยนะฮะรวมถึงชาวบ้านที่ขายของอยู่ละแวกนั้นก็ต้องปิดนะฮะแล้วความคึกคักของอยุธยาก็ต้องลดลงนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นผลอย่างหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลเขา rebalance สองทุนได้ไม่ดีเลยนะฮะในความคิดของแอดเนี่ย ก็คืออยากให้เขาเนี่ยมาสนใจนะแล้วก็มองที่ผลประโยชน์ของประเทศชาติมากๆหน่อยนะฮะสำหรับรัฐบาลนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ จีนเข้ามามี EV ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ยังไม่จัดระบบระเบียบว่าจะทำอย่างไรกับทุนเก่าจนทำให้ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยถึงขนาดน้อยอกน้อยใจนะฮะแล้วก็ บอกแล้วว่าจะปิดโรงงานไป2ที่แล้วก็นำเข้าแทนนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็ Honda นะฮะเขาก็เตรียมที่จะนำเข้าบ้างนะฮะเขาจะนำเข้า EV จากประเทศจีนที่เขาจ้างจีนทำนะฮะเพราะว่ามีข่าวมาว่าเขายอดขายลดลงต่ำกว่า 50% แล้วนะครับ จากสูงสุดเนี่ยเขาเคยขายได้ประมาณ 270,000 นะฮะเหลือตอนนี้ประมาณ 120,000 นะฮะ คือเขาลดลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเล็งที่จะนำเข้า EV จากประเทศจีนนะฮะและเขาก็จะไม่เสียภาษีนะครับอย่างที่แอดเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับเขาก็จะมีโมเดลนะฮะโมเดลแบบนี้เริ่มมาแล้วนะครับที่ ซูซูกิทำนะฮะนำเข้าจากอินโดนะฮะอันนี้ก็จะนำเข้าจากจีนนะครับ Honda นะฮะ คือถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย คนงานของ Honda นะฮะหรือว่าคนไทยที่ทำงาน Toyota ต้องตกงานนะฮะสิ่งหนึ่งก็อยากจะบอกรัฐบาลไว้เลยว่าก็เป็นฝีมือของคุณเองนะฮะที่ไม่ดูแล ชีวิตคนงานของประเทศไทยนะฮะไอ้จริงๆแล้วข่าวที่มัน มีคนฆ่ากันในเรื่องของเศรษฐกิจแย่อะไรพวกนี้มันก็มีผลหมดนะฮะคนเศรษฐกิจแย่ไม่มีเงินไม่รู้ทำอะไรมันก็ฉกชิงวิ่งราวนะฮะปล้นจี้ฆ่ากันนะฮะอันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจสังคมประเทศไทยที่มันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากน้ำมือใครเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีผลไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย BYD ฉันดีนะ เขาเข้ามาไม่กักออปชั่นขายถูกเลยเป็นประโยชน์ต่อคนไทยแต่คุณอย่าคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจีนเนี่ยเขาขย่ำคู่แข่งอย่าง Toyota หรือว่า Honda เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสมมุติวันหนึ่งอ่ะคุณคิดเลยนะ ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขานำเข้าหมดไม่มีผลิตในประเทศแล้ว BYD เนี่ยเขาลดราคาเพื่อจะฆ่าคู่แข่งตายไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วผลสุดท้ายพอเขาคุมตลาดได้เนี่ย เขาก็อาจจะไม่ทำสเปคเหมือนตอนแรกๆที่เขาพยายามที่จะถล่มหรือฆ่าคู่แข่งก็ได้เขาอาจจะทำราคาให้เหมือนเดิมก็ได้อาจจะตรึงราคาไว้ไม่ลดราคาแบตเตอรี่ตามประเทศจีนก็ได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นคนที่คุมราคาของประเทศไทยไปแล้วนะฮะอันนี้แอดก็แค่เป็นการคาดคะเนนะฮะแต่แอดคิดในใจว่าไม่แน่นะครับวันหนึ่งอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เหลือค่ายที่ผลิตรถยนต์ในประเทศเลยนะฮะ อย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังในคลิปหนึ่งนะฮะว่าค่ายญี่ปุ่นในประเทศไทยก็เหมือนแขนนะฮะวันหนึ่งแขนประเทศไทยอาจจะไม่มีแล้วนะฮะเป็นคนแขนด้วนนะฮะเราก็ต้องไปหาเงินทางอื่นแทนนะฮะยิ่งรัฐบาลเราก็หาเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ รายได้ประเทศก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้อง มาตามกันต่อนะฮะยังไงวันนี้แอดก็ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะยืดยาววันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคุยกับผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมเยอะหลายคนอ่อนล้าเหนื่อยหมดแรงหลายคนจะตายถ้าดำเนินทิศทางแบบนี้ต่อไปคงจะมีคนล้มละลายอีกเยอะ 2-3 เหตุผล 1 ก็คือการเข้ามาของสินค้าจีนการเข้ามาของสินค้าจีนเนี่ยมันส่งผลกระทบเยอะมากอันที่2ก็คือผมคิดว่าปรับตัวช้าไปในการแข่งขันกับโลกาภิวัตน์ถามว่ามีอนาคตอยู่ไหมน่าจะเหนื่อยคือจะแข่งขันกับสินค้าจีนได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันต้องแฟร์กันแต่ถ้าเกิดว่าเขา dump ราคาต่ำกว่าตลาดมาแบบนี้เนี่ยมันแข่งกันไม่ได้อะทุกประเทศมีนโยบาย anti dumping หมดบราซิลเพิ่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนดูว่าจีน anti dumping สินค้าเหล็กหรือเปล่าเพื่อปกป้องเหล็กในประเทศเขายุโรปเมื่อต้นปีออกการ investigation เพื่อดูว่ารถจีน anti dumping หรือเปล่าแล้วเพิ่มภาษีการนำเข้าเราเนี่ยไม่มีการปกป้องผู้ประกอบการไทยเลยสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนวันนี้คืออะไรทุกอุตสาหกรรม over capacity หมดพูดง่ายๆคือสร้างโรงงานใหญ่กว่าความต้องการในประเทศดังนั้นเนี่ยการเพิ่มของกำลังการผลิตเนี่ยมันเป็นขั้นบันได
ครับ
แต่การเพิ่มของความต้องการเนี่ยมัน linear จีน over invest แล้วกำลัง export ปัญหาในประเทศออกมาข้างนอก
หา customer base มากขึ้นก็คือด้วย
และ dump ราคา
ครับตามราคาอืม
ซึ่งหลายประเทศเขารู้ตัวเขาปกป้องผู้ประกอบการในประเทศ ถ้าคุณไม่ dump ราคาใช้ fair market price ใช้ fair cost มาขาย welcome แต่ถ้าคุณ dump ราคามาแล้วมาขายอันนี้ผิด WTO
อืม
ฉันจะปกป้องผู้ประกอบการฉัน